สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ลินจะมาอัปเดตอาการของวัคซีน Moderna เข็มที่ 2นะเมื่อวานน่ะคือหลังจากที่เลิกงานมาเลิกงานบ่าย 2เมื่อวานลินก็เลยไปฉีดวัคซีนเลยเพราะว่ามีชั่วโมงฉีดวัคซีนตอนบ่าย 2:30นะคะ ก็เลยขอหัวหน้าออกมาบ่าย 2ก็ขับรถไปฉีดวัคซีนก็ฉีดไปตอนช่วงแรกๆเลยฉีดไปก็ไม่ได้รู้สึกอะไร จะมารู้สึกอีกทีเมื่อตอน2ชั่วโมง2ชั่วโมงหลังจากที่ฉีดแล้วเนี่ยจะรู้สึกเริ่มปวดเริ่มมีอาการคือเริ่มปวดตรงที่ฉีดเริ่มปวดแขนข้างนี้นะคะแต่อาการเนี่ยจะมาแสดงสุดๆมาแสดงเต็มที่เลยคือตอนกลางคืนตอนนอนโอ้โหตอนนอนคุณพ่อคุณแม่ค่ะนี่เข็มที่2นะลินบอกเลยว่านี่เป็นเข็มปราบเซียนอย่างที่เขาบอกจริงๆลินมีไข้หนาวสั่นแล้วก็ปวดตามข้อตัวนี่แทบขยับไม่ได้เลยปวดตามขาด้วยปวดขาปวดหลังโดยเฉพาะตรงที่ฉีดนี่แขนข้างนี้ตัวขยับไม่ได้เลยแล้วก็มีไข้หนาวสั่นเหมือนคนเป็นไข้นะคะเพราะว่าลินไม่เคยมีอาการแบบนี้ฉีดเข็มแรกนะฉีดเข็มแรกลินไม่เป็นนะฉีดเข็มแรกนี่ไม่แทบจะไม่มีไข้ไม่มีอะไรเลยแต่ว่าจะรู้สึกแค่ตรงที่ฉีดคือนี่เข็มแรกไอ้ปวดตรงที่ฉีดแต่เข็มที่2นี่หนักมีทุกอย่าง everything ทุกอย่างจริงกับเบลมีไข้โดยเฉพาะปวดหัวเนี่ยปวดหัวนี่หนักเลยเดี๋ยวนี้ยังปวดอยู่เลยคือปวดหัวปวดหัวมากๆมีอาการปวดหัวมีไข้ตัวร้อนแต่ว่าไข้นี่จะไข้ไม่สูงแต่ว่าปวดหัวจะปวดมากๆเลยขอบอกว่าปวดหัวมากๆแล้วก็ปวดตามข้อนี่ปวดนะคะตรงโดยเฉพาะตรงที่ฉีดนะมีอาการหนาวสั่นหนาวสั่นเมื่อคืนลินเป็นนะคะก็พอหลังจากตื่นเช้ามาก็ยังไม่ดีขึ้นคือตอนนี้เที่ยงรู้สึกว่าตอนนี้เที่ยงของอีกวันหนึ่งนะตอนที่ลินมารีวิวอาการเนี่ยตอนเริ่มเที่ยงของอีกวันเนี่ยลินตื่นขึ้นมาเพราะว่าช่วงเช้าช่วงอะไรเนี่ยตื่นขึ้นมาขยับร่างกายไม่ได้ก็เลยไม่อยากจะลุกก็เลยพอเที่ยงปุ๊บตื่นขึ้นมาลินมาดื่มน้ำแล้วก็ไอทานยาพาราไป1เม็ดตอนนี้รู้สึกดีขึ้นแทบจะไม่ปวดเลยรู้สึกว่าจะไม่ปวดเลยเป็นอาจจะเป็นเพราะยาพาราหรือเปล่านะคะแต่ว่าหลังจากนั้นแหละแต่ว่ามันจะมีอาการหนักๆมากๆตอนช่วงกลางคืนหลังจากที่เราไปฉีดมานั่นแหละโอ้โหเข็มปราบเซียนจริงๆบอกเลยว่าเข็มปราบเซียนจริงๆ Moderna จะมีอาการแบบนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะช่วงกลางคืนน่ะมีไข้หนาวสั่นปวดตามข้อแล้วมีอาการคลื่นไส้ด้วยนะคะนะ Moderna แต่ลินไม่รู้ว่าจะเป็นทุกคนหรือเปล่าแต่ว่าลินเป็นนะคะลินมีอาการคลื่นไส้ปวดตามข้อนะก็วันนี้มาอัปเดตอาการให้ฟังก็ดีขึ้นแล้วนะคะ